เอาเถอะ หนังหลาย
ๆ มาท่านผู้ชม แกงเรียบร้อยมาเจ๊
เรียบร้อยค่ะ
พ้อกันยามแลงคือเก่านะครับผม
เจ๊บ่ได้ใส่ผักหลายเด้อ
บ่ได้ใส่ผักหลาย
บ่าวเฒ่าว่าจะ
เอา
จับใส่เบิด
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ใส่หนังท่านผู้ชม
มื้อนี้แซ่บเด้อ
อ่ะ คือตักหลายเด้อละเจ๊
เจ๊ก็จะตักอยู่ตัว
มากินข้าวแลงนำกันนะครับผม
มาค่ะ นี่เด็กเนี่ย
คืนวันที่ 23 ธันวาคม 2567 นะครับ พ้อกันยามแลงคือเก่า ยามกินข้าวท่านผู้ชม ยามเย็นๆ กับอากาศบรรยากาศเย็น
บ่าวเฒ่า ปิ้งเนื้ออัน ใส่แต่ชูรสกับเกลือเด้อ บ่ได้ใส่ซอสเด้อ บ่เค็มดอก มื้อนี้แซ่บ
ปิ้งซี้นหมูท่านผู้ชม
แม่น
นะครับ นี่แหละกับแกงขี้เหล็กง่ายๆ
แม่น
นะครับ เอาลุย
เออ
มื้อนี้บ่ค่อยเย็นปานใด บ่สู้มื้อวาน มื้อวานนี่หนาวคัก เช้าเย็นบ่
เย็นแฮง
คือตักกันหน่อยเถอะเจ๊
พอแล้ว มันสบายเข้าไปนำอยู่
แกงขี้เหล็กท่านผู้ชมนะครับ ใส่ภาพยนตร์ใส่หนัง หนังงัวบ่
หนังงัวค่ะ
นี่ครับ ปั๊บ หนังล้วนๆ ท่านผู้ชม
หน่อย ก็คือข้าวกล่ำหน่อยๆ ข้าวกล่ำ
ซื้อมาพอดีนะครับ
แกงเที่ยวเดียวแม่บ่าวเฒ่า
แกงที่เดียวพอดี แซ่บปะเจ๊
แซ่บค่ะ อันนี้พอดีบ่าวเฒ่า สิว่าบ่เข้มดอก เจ๊กินละ
ปิ้งซี้นหมูเนี่ยวะ
มึงแซ่บ
อันนี้เพิ่น
มันแซ่บผู้เดียวกับบ่จัก
ปิ้งแบบบ้านๆ เฮานะครับท่านผู้ชม
ใช่ไหม ต้องกินร้อนๆ นี่ป่ะเฒ่า
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ ข้าวเหนียว ยินดีหนังสือต้องกี้เขากี้ท่าใครแม่นะเจ๊เนาะ
เห็นบ่ นี่ดิ
บ่ครับบ่ นะครับ
ทานเขามี
คือตักหน่อยเถอะเจ๊
ไม่กินบ่พอแล้ว เจ๊ก็บายเข้าไปแน่
บ่าวเฒ่าไปกินมาวังแลงครับ แวะบ้านมาดาม พอดีมาดามเพิ่นว่าฝันแล้ว วังแลงเลย เข้าไปบ้านมาดามเพิ่น ได้ปิ้งไก่ไปกับใส่ข้าวเหนียวอยู่บ้านเพิ่น
บ่ ก็เลยมา บ่ปานใดเตี้ย
นั่งถ่าเพิ่น เพิ่นไปเติมน้ำมันรถ เอาท่านผู้ชมนะครับ
มาค่ะ
เจอกันทุกเย็นนะครับ เจอกันทุกค่ำคืนนะครับ เอฟซีเพิ่นว่า ถ่ายโลดบ่าวเฒ่า ถ่ายให้เบิ่งซุมื้อโลดนะครับผม นะครับ ก็ย้ำเอฟซีนะครับ ผู้เพิ่นเบื่อก็มี
แม่น
ผู้เพิ่นมักเบิ่งก็มี
ได้กินดูรูแพงหลาย แต่ว่ารูแพงก็อ้วนขึ้นทุกมื้อ
ก็กินนี่แหละครับ แบบอาหารอีสานเฮานะครับ
แม่น
นี่ครับ อาหารง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ
ง่าย
เอฟซีเพิ่นมาถ่ายเบิ่งโลดบ่าวเฒ่านะครับ ผู้เพิ่นเบื่อกะลี่เอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
ยามใดก็แซ่บยามนั้นติ
เอากินข้าวแล้วท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะพาไปรับชมครับ แม่ทางเหนือ นะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมาแม่เพิ่นว่า โอ้ ซั่นนะครับ บ่ได้โทรหาบ่าวเฒ่า บ่ได้บอก นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นได้ 12
อุ้ย
นะครับ ออก 21 จั่งไปฟังนำกันนะครับ งวดนี้แม่เพิ่นว่า เอานะครับ ให้บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีนะครับ บ่ได้ลงมาหลายงวดท่านผู้ชมนะครับ บ่ได้โทรคุยกันหลายงวดกับแม่เพิ่น งวดนี้ก็เลยโทรถามแม่เพิ่น แม่เพิ่นว่าได้แล้ว งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่เด้เพิ่นว่า นะครับ เอางวดต้นปี 68 ท่านผู้ชม จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับผม
สิ้นปีมามันเข้าทุก
หาต้นปี หาต้นปีมันได้โชคได้หมานนำเพิ่นนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วจั่งไปฟังนำกันนะครับ จะลงให้เช้าวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอามากินข้าวนำกันนะครับบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนครับผม
กินสองคน ค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 23 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลาประมาณจะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ จะพาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับ แม่ทางเหนือ แม่พะเยานะครับ บ่ได้คุยกับแม่โดนแล้วนะครับ เอางวดต้นปี 68 นะครับ ได้คุยกับแม่ แม่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา 12 21 เข้าอยู่นะครับ ถือว่าลงให้นะครับ ต้นปี 68 นะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ ตอนนี้แม่อยู่ในสายนะครับผม คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 24 ธันวาคม 2567 นะครับ มาฟังนำกันนะครับ สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เป็นยังไงแม่บรรยากาศทางโน้น
หนาว
หนาวเลยแม่
หนาวเลย
หนาวเลยใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ได้คุยกันนานนะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ไม่ได้คุย
แม่ก็ยุ่งๆ อยู่เนาะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้โทรหา
เออ งวดที่ผ่านมาเป็นไงแม่
ก็แม่ได้อยู่ ได้ตัวกลับ
ได้ตัวกลับมาตัวกลับ ได้ตัวไหนแม่ ตัวไหน
ได้ไอ้ 21 เพราะว่ามันมี 12 เนาะ
ครับ
เออ ก็เลยกลับเอา ก็ 21
อ๋อ ได้ 12 มาตัวกลับมา 21
จ้ะ
ครับ เอานะครับ งวดที่แล้วนะครับ บ่ได้คุยกับแม่เพิ่น แม่เพิ่นว่าเดินดีอยู่นะครับ เอางวดนี้นะครับ ซ่อมมังกร หรือจะถ้าชอบนะแม่เนาะ
จ้ะ
ถ้าชอบเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา 12 มา 21 แม่ว่ามาตัวกลับ จังใดงวดนี้กะกันกลับตัวไว้นำนะครับ เอาเลยครับแม่งวดนี้ แม่ทางเหนือนะครับ
ก็มันมีสี่ตัวจับวินนะ
เป็นเด่นสี่ตัวจับวินเอาใช่ไหมแม่
จับวินเนาะ
ครับผม
มี 6 7 1 2
ครับ คือเด่นสี่ตัวนี้นะครับผม
เด่นสี่ตัว
วินนะครับ 6 7 1 2 ชุดนี้เป็นชุดเด่น มี 6 มี 7 มี 1 มี 2 ใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
นะครับ ชุดวินสี่ตัวนะครับ เป็นชุดเด่นนะครับ จับคู่ตัวไหนแม่
67
ครับ
61
67 61
62
62 ครับ
71
71
72
72
12
12 ตัวเดิมอยู่ไหมแม่
ตัวเดิม มันได้ตัวเดิม
ครับ ชุดนี้เป็นชุดบนล่าง
จ้ะ บนล่าง
ครับ บนล่าง เห็นแม่ส่งมาให้ผมมีตัวกันด้วยเหรอแม่ ตัวกันหรือตัวชอบ
ก็ตัวกัน แต่แม่ก็ชอบอยู่
ก็ชอบอยู่ ตัวกัน
20 กับ ตัวกัน
ตัวไหนแม่ มีตัวไหน
20 กับ 52
20 กับ 52 ตัวนี้เป็นตัวกัน แต่แม่ก็ชอบด้วย
ชอบ ชอบด้วย
แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมแม่
จ้ะ
ในชุด
ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ในชุดหกคู่ที่แม่จับให้ เน้นคู่ไหนแม่ เด่นคู่ไหน
71 กับ 62
ถ้าเน้นสองคู่วงให้เลย 71 กับ 62
จ้ะ
เน้นสองคู่นี้
เน้นสองคู่
ครับ บนล่างใช่ไหมแม่
บนล่าง
ท่านผู้ชม ชุดนี้บนล่างนะครับ
แต่ถ้าจะเป็นตัวกลับก็คือ 12 12 21
ตัวไหนนะแม่
ถ้าจะเป็นตัวกลับก็คือ 12 กับ 21 เนี่ย
จะมาอีกแล้วเหรอแม่ 12 กับ 21 เนี่ย
ถ้ามันจะมาก็จะมา 12
<laughs> เอาแม่ให้ 12 อยู่แล้วนะแม่เนี่ย
จ้ะ
ครับ
ถ้ามันจะมาก็จะมา 12
เอา
ก็ แม่ 21 มันมาแล้ว
21 มาแล้ว ถ้าจะมาคือมา 12
จ้ะ
อ่ะ นะครับ แม่ชุดวิน 6 7 1 2 เนี่ย เด่นตัวไหนในสี่ตัวเนี่ย
ในสี่ตัวนี้แม่เด่น 2 นะ
เด่น 2 งวดนี้เด่น 2 เด่น 2 ท่านผู้ชมนะครับ แม่ให้ชุดสี่ตัวมาเด่นสี่ตัวนะครับ เป็นชุดจับวินนะครับ มีโอกาสมาสามตัวไหมแม่ในเนี้ย
ก็มีอยู่นะ
ครับ
ก็มีโอกาสอยู่
ครับ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับ เผื่อถ้าใครชอบนะครับผม ถ้าใครชอบนำแม่เพิ่นนะครับ ถูกใจตรงใจ หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่มาเบิ่งนำกัน ท่านผู้ชมนะครับ แม่ทางเหนือนะครับ อันนี้แม่พะเยาอยู่ในสายนะครับ 2 มกราคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ เป็นชุดเด่นนะครับ ชุดวินนะครับ ชุดเด่น 4 ตัวนะครับ จับวินนะครับ มี 6 มี 7 มี 1 มี 2 นะครับ แต่ถ้าเอาเด่นตัวเดียวคือเด่น 2 ใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
นะครับ แม่จับคู่ให้ 67 61 62 71 72 12 นะครับ แม่เน้นให้สองคู่ 71 กับ 62 นะครับ ตัวกัน 20 กับ 52 ตัวกันนี่ชอบตัวไหนแม่
ตัวกันนี่แม่ชอบ จริงๆ แม่ชอบ 20 น่ะ
แม่ชอบ 20 อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเด็ด
ชอบ
เน้นให้ท่านผู้ชม เอานะครับ ตัวกันนะครับ แม่บอกเน้นที่ 20 นะครับ ถ้ากลับตัวกลับแค่ 1221 หรือแม่ มันจะมาตัวเดิมอีกเลยแม่ <laughs> ถ้าเป็นบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าจะตัดท่านผู้ชม แล้วแต่ผู้มักเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นเน้นวงให้คือ 71 กับ 62 นะครับ ตัวกันนี้เป็นตัวที่แม่ชอบนะครับ 20 กับ 52 นะครับ แต่ถ้าชอบมากก็คือ 20 ตัวกันนะครับ แต่ในชุด 6 คู่นี้แม่เน้นให้ 71 กับ 62 นะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวรองครับ 67 61 72 12 นะครับ แม่ว่าตัวเดิมถ้ามา มาตรงๆ มา 12
จ้ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เพื่อไผมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับ 71 กับ 62 นะครับ แม่ทางเหนือ ชุดวิน 4 ตัวนะครับ แม่เพิ่นจับในนี่นะครับ แม่จับในนี่นะครับ 67 นะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นเน้นให้ 71 กับ 62 นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม มั่นใจไหมครับแม่งวดนี้
ก็มั่นใจอยู่นะ มันมาติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
เข้ามาแล้วสี่งวดเลยแม่
เข้ามาแล้วสี่งวด
เข้ามาแล้วสี่งวด
สาม ที่ว่ามันออก 32 เนี่ย เลยมัน 23 อะ
ครับ
ก็กลับ แต่ไอ้ที่ว่า 38 นี่ไม่กลับ
ครับ
61 ก็ไม่กลับ แต่มา 12 นี่กลับ 621
คือในชุดเนี้ย ชุดสูตรของแม่เนี่ยสี่งวดแล้ว
จ้ะ งวดนี้งวดที่ห้า
งวดนี้งวดที่ห้า เอาท่านผู้ชมนะครับผม จะเป็นยังไงงวดนี้นะแม่เนาะ
จะเป็นยังไง จะเดินต่อไหม
จะเดินต่อไหมนะครับ แม่บอกว่าเข้ามาแล้วสี่งวดสูตรนี้นะครับ งวดนี้งวดที่ห้านะครับ
งวดนี้งวดที่ห้า จะเดินต่อไหม
ไม่ได้โทรหาแม่ แม่ก็ไม่ได้ส่งมาให้ผมเลย
ก็กลัวว่าจะยุ่งก็เลยไม่ได้
ครับ
โทรหา ก็เลยไม่ได้ส่งให้เลย
ครับ เอานะครับผม บ่าวเฒ่ารบกวนเท่านี้ครับแม่
จ้า
ครับ ขอบคุณครับผม
จ้า
ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เอาท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณแม่ทางเหนือแม่พะเยานะครับ แม่ว่าสูตรนี้เดินมาแล้วเข้ามาแล้วสี่งวดนะครับผม งวดนี้เป็นงวดที่ห้า จะเดินต่อไหมต้นปี 68 นะครับ เอาผู้ใดมักนะครับท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็ตัวที่เน้นๆก็เน้นให้สองคู่นะครับ 62 กับ 71 แม่เพิ่นมีตกกันให้นำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับ ขอบคุณทุกปู่นะครับ ขอบคุณแม่ทางเหนือนะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้ได้โชค ให้ได้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ